For the record, just a second, I'm freaking it out. Come on, watch she trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิวแล้วนะคะ กับช่อง Ford ข้อเสนอที่ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้ค่ะดิวอยู่กับ Wildtrak 2.0 Turbo นะคะ ราคา 132,000 บาทนะคะ สีดำดุๆแบบนี้เลย กลับมาอีกแล้วสำหรับชุดแต่งเหล็กรอบคันเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ เห็นชัดๆด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ชุดกันชนเหล็ก Hamer ค่ะ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือจะไม่เป็นสนิมแน่นอนนะคะ เพราะเขาได้มีการเคลือบพื้นผิวมาอย่างดีนั่นเอง และห่วงโอเมก้าตัวนี้พ่นเป็นสีดำให้นะคะ ด้านบนตัวนี้ค่ะ เรียกว่าไฟ LED เป็นบาร์ให้แบบนี้นะคะ ขนาด 28 นิ้วเนาะ ไฟตัดหมอกตัวนี้ให้เป็น double light เลยนะคะ มีเป็นไฟเลี้ยวและไฟขอทางด้วยนั่นเอง เซ็นเซอร์ด้านหน้ายังมีอยู่นะคะ มีให้ 4 จุดเหมือนเดิม กระจังด้านหน้าค่ะ ตัวอักษร FORD Ford ตัวนี้ลูกค้าคุมโทนให้เป็นสีดำล้วนนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดแบบยาวนั่นเอง ที่ว่างตรงนี้ค่ะ ลูกค้าบอกว่าให้ช่วยติดตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ เป็นสีเทาสกู๊ปทรงสูงนะคะ ที่จะ cover มาทั้งฝากระโปรงเลย สีดำด้านสลับกับสีตัวรถนั่นเองนะคะ และมีรูปม้ามัสแตงสีกราไฟต์ให้แบบนี้เลย เพื่อให้รับกับตัวไฟหน้ามัสแตงนั่นเองนะคะ ไฟหน้ามัสแตงตัวนี้ลูกค้า request มาเหมือนกัน ไฟ 3 step แบบนี้เป็น LED ให้นะคะ และซุ้มล้อแบบหมุดแบบนี้เลย แม็กตัวนี้เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ ขนาด 18 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางโอตานิขนาด 285 65 R18 นั่นเองค่ะ ลุยลุยออฟโรดออฟโรดแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าชอบลุยนะคะ ต้องการยกสูงให้ด้วยนะคะ เห็นสูงๆแบบนี้คือยกมาแล้วนะคะ 1 นิ้วครึ่งนั่นเองนะคะ พร้อมลุยเลย สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ เป็นลายสาดโคลนแบบนี้ที่ลูกค้า request มาเลย ติดสติกเกอร์4x4ด้วยเหมือนตัวขับ 4 เลยนั่นเองนะคะ และบันไดข้างค่ะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ บันไดข้างเหล็กของ JTS นั่นเองเข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และราวหลังคาที่ built-in มาแล้วนั่นเองค่ะ ไฮไลท์ของเราค่ะ roll bar เหล็กตัวนี้ของ Hamer เช่นเดียวกันนะคะ เป็นแบบแขนยาวทรงนี้เลยนะคะ ที่ลูกค้าเลือกมาเอง และด้านบนค่ะ เพิ่มตะแกรงสัมภาระมาสำหรับใส่ของสัมภาระนะคะ เวลาต้องการจะไปเดินทางออกแคมป์หรืออะไรต่างๆ และมีไฟเบรกด้านท้ายด้วยนะคะของ Hamer นั่นเอง ฝาปิดกระบะท้ายค่ะ เปลี่ยนเป็นครอบตัวอักษร Ford FORD สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ กันชนท้ายเป็นเหล็กทรงนี้เลยนะคะ ที่ลูกค้าเลือกมานะคะ พร้อมกับห่วงโอเมก้าพ่นสีดำให้แบบนี้นะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ และไฟ LED ด้านท้ายเป็นไฟถอยก็จะขึ้นให้ด้วยนั่นเอง โคมไฟด้านท้ายค่ะ เปลี่ยนเป็นแบบ smoke นะคะ รมดำนั่นเอง เป็น LED ขีดสีแดงแบบนี้เลย กลางคืนเห็นชัดเจนแน่นอนค่ะ สวยงามเข้ากับตัวรถมาก ๆ เลย และเช่นเคยนะคะ ลูกค้าที่ต้องการแต่งแนวสไตล์ออฟโรดออฟโรดลุย ๆ แบบนี้นะคะ ชอบการแต่งเลดดุดุดันแบบนี้นะคะ สามารถ request มาได้เลยนะคะ ทักมาทาง inbox หรือว่าทาง QR code ไลน์ที่ดิวจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะคะ หรือสายด่วนโทรเบอร์มือถือได้เลยค่ะฟอร์ดข้อเสนอที่ดีที่สุดช่องเราแต่งตามใจลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ดิวขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Just a second, I'm freaking it out. Come on, watch she trying to touch me, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.